อุบายพิจารณา เพื่อให้เข้าสู่พระอริยบุคคล ขั้นพระอรหันต์ <coughs> เมื่อผ่านพระอนาคามีมาแล้ว โดยการประพฤติพรหมจรรย์ ไม่เสพเมถุน เบื่อหน่ายในการสืบพันธุ์แล้ว เมื่อตายแล้ว ก็จะไม่ได้กลับมาเกิดอีก เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องมาสืบลูกสืบหลาน สืบพันธุ์ต่อไปอีก จะไปเกิดชั้นสุทธาวาส5ชั้น คืออวิหา มีอายุ 1,000 กัป อัตตปา มีอายุ 2,000 กัป สุทัสสา มีอายุ 4,000 กัป สุทัสสี มีอายุ 8,000 กัป และอกนิฏฐา มีอายุ 16,000 กัป แล้วเลยเข้าสู่นิพพานไปเลย ส่วนผู้ที่ยังไม่ตายก็ต้องปฏิบัติละสังโยชน์เบื้องบนต่อไป เพื่อให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ สังโยชน์ข้อที่6คือรูปราคะ เป็นความกำหนัดยินดีในรูปธรรม ที่สำคัญก็คือคน ที่อยู่รอบข้างเรานี่แหละ ลูกหลานสามีภรรยาญาติพี่น้องทั้งหลาย แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆเราต้องพิจารณาปล่อยวางให้ได้ให้หมด โดยพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้ ให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายเมา เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีอยู่มันก็ไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ห้ามได้ยากบังคับได้ยากไม่ได้ดังใจเรา สิ่งใดที่ไม่ได้ดังใจเรา เราจึงทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้คิดปรุงแต่งก็สร้าง สังขารเกิด ให้เกิดขึ้น การเกิดขึ้นเป็นทุกข์ ดังนั้นเราจะต้องดับการเกิดหรือปล่อยวางในสิ่งเหล่านี้ให้หมดเสียก่อน ส่วนทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ให้สละออกไปให้ลูกให้หลานสามีภรรยาไปให้หมด ตลอดทั้งปัจจัยสี่ต่างๆมอบให้ลูกให้หลานไปปฏิญาณตนว่า จะไม่เป็นผู้ขอ ให้สิ่งใดได้สิ่งใดก็ใช้ไปในสิ่งนั้น ก็จะใช้จ่ายไปตามได้ตามมีของเรา สละทุกสิ่ง ออกไปให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อสละไปได้หมดแล้ว จิตของเราก็จะสงบว่างจากรูปธรรมทั้งหลาย รู้รู้อยู่ สงบอยู่ ความว่างก็คือความรู้ รู้อยู่สงบอยู่นั่นเอง จากรูปธรรม สติปัญญาตอนนี้จะเห็นว่าสิ่งใดเกิดขึ้นจะทำให้เป็นทุกข์ จะต้องมีสติปัญญาตามดับความเกิดอยู่ตลอดเวลา จึงพยายามแสวงหาการเกิดไม่ให้เกิดขึ้น โดยการเกิดนี้เกิดจากผัสสะ ทางอินทรีย์หก คือทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ผัสสะรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ จึงเกิดการ ตามหากิเลสตัณหาที่เกิดจากการเกิด เพื่อที่จะดับการเกิดให้หมดสิ้น เมื่อดับ การผัสสะของอินทรีย์หกได้ในปัจจุบัน ก็คือการดับปัจจุบันได้นั่นเอง สังโยชน์ข้อที่7คืออรูปราคะ เป็นพวกนามธรรมที่ทั้งหลาย จะแยกออกเป็นสองทาง ทางที่หนึ่งคือผู้ปฏิบัติด้วยฌานและสมาบัติ ก็จะเข้าเข้าออกออกฌานและสมาบัติ ถ้าไม่หลงฤทธิ์หลงเดช เบื่อหน่ายในการเข้าฌานเข้าสมาบัติ ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา บังคับได้ยากห้ามได้ยากไม่ได้ดังใจตน จึงทำให้ตนเป็นทุกข์ เมื่อเข้าฌานสมาบัติได้ก็สงบว่างเป็นสุข เมื่อออกจากฌานสมาบัติแล้วก็จะกลับมาทุกข์อีกเช่นเดิม เกิดความเบื่อหน่ายคลายเมาในฌานและสมาบัติ ก็เกิดการปล่อยวางฌานสมาบัติ ก็เข้าสู่นิพพานทันที หลังจากนั้นก็จะเข้าฌานสมาบัติไม่ได้อีกเลย ทางที่สอง ผู้ที่ไม่ได้ฌานสมาบัติ กิเลส ก็ไปเกิดที่ขันธ์ห้าคือสัญญาขันธ์และสังขารขันธ์ ให้พิจารณาปล่อยวางสัญญาขันธ์คือความจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ให้ได้ จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำโผฏฐัพพะ และจำธรรมารมณ์ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เกิดจาก ความจำเวทนาเช่น ความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ในอดีต จำสัญญา คือธรรมารมณ์ คือความจำอารมณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเช่นอารมณ์โกรธอารมณ์รักอารมณ์เกลียด อารมณ์หลง อารมณ์ผ่องใสอารมณ์เศร้าหมอง จำสังขาร อารมณ์ ที่เกิดจากความคิดความนึกความปรุงแต่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้ เมื่อปล่อยวางสัญญาขันธ์ได้ ก็คือการปล่อยวางอดีตได้นั่นเอง พิจารณาปล่อยวางสังขารขันธ์คือความนึกความคิดความปรุงแต่ง ไปในอนาคตเพราะสิ่งที่เรานึกเราคิดไปนั้น มันไม่เที่ยงมันไม่ได้ดั่งใจเรา ห้ามได้ยากบังคับได้ยากจึงทำให้เราเป็นทุกข์ ให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายเมาปล่อยวางสังขารขันธ์ได้ ก็คือปล่อยวางอนาคต ที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเอง พอมาถึงตรงนี้แล้วจิตของเราก็จะปล่อยวางปัจจุบัน ปล่อยวางอดีตปล่อยวางอนาคตได้ จิตก็จะสงบนิ่งอยู่รู้รู้อยู่ ว่างจากอดีต ปัจจุบัน และอนาคต จิตว่างก็คือจิตสงบรู้รู้อยู่ในปัจจุบัน แห่งความว่างจากอดีตอนาคตและปัจจุบันนั่นเอง ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต ไม่มีปัจจุบัน จะเป็นคนไม่ชอบจำคือลืมง่าย เป็นคนสิ้นคิดคือไม่คิดปรุงแต่ง สติปัญญาของเราก็จะได้ทบทวนว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราปล่อยวางไม่ได้อีก ก็ไปเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกจักรวาลที่เคยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ที่มันยังไม่ว่าง ซึ่งเป็นรูปธรรมและนามธรรม เช่นต้นไม้ ภูเขา ดวงดาวนรกสวรรค์ วัตถุข้าวของต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ เราก็จะไปตามดับให้มันหมดสิ้นครอบโลกจักรวาล เพราะว่าสิ่งที่มีอยู่เหล่านั้น นานไปมันก็ไม่เที่ยง คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา มันเป็นสิ่งที่บังคับได้ยากห้ามได้ยากไม่ได้ดังใจเราจึงทำให้เราเป็นทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอัตตาตัวตนอยู่ ดังนั้นจึงตามดับสังโยชน์ขั้นต่อไป สังโยชน์ข้อที่8คือมานะ มานะคือความยึดมั่นถือมั่นเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ เป็นเราเป็นเขา เป็นนามรูป มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งในโลกจักรวาลนี้ เช่นต้นไม้ภูเขา ดวงดาวดวงอาทิตย์ วัตถุข้าวของต่างๆตลอดทั้งตัวเรา ตัวเขา สัตว์บุคคลนรกสวรรค์ด้วย การดับสิ่งเหล่านี้ก็โดย เอาเวลาไปเทียบ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจักรวาลนี้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่คงทนได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา เราก็ต้องพิจารณาตั้งแต่วัตถุข้าวของที่มีอายุน้อยๆก่อน เช่นเสื้อผ้า ไม่กี่ปีมันก็จะดับไปขาดสูญสิ้นไป ทีวีตู้เย็นเวลานานเข้ามันก็จะดับไป บ้านรถต้นไม้ภูเขาดวงดาวดวงอาทิตย์ เมื่อเวลามากๆไม่มีสิ่งใดที่จะไม่ดับ ตลอดไปจนถึงระบบสุริยะจักรวาลก็จะดับไปด้วย ถ้าหันมามองนรกสวรรค์เวลานานเข้ามันก็จะดับไปเช่นเดียวกัน ไม่มีสิ่งใดคงทนอยู่ได้ หันมาดูตัวเราไม่กี่วินาทีก็จะดับสูญสลายไป จิตของเราจะตกกระแสครั้งยิ่งใหญ่ คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจักรวาลนี้ก็จะดับไปหมด ไม่เหลืออะไรอีกเลย ที่ทำให้จิตนั้นไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนได้อีก จิตจะว่างเปล่าครอบโลกจักรวาล ความว่างของจิตก็คือความรู้สงบของจิตนั่นเองครอบโลกจักรวาลเลย เป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก นี่จากประสบการณ์ของคุณตาที่ได้ปฏิบัติมา บางท่านอาจจะหลงว่าเราเข้าสู่นิพพานแล้ว เพราะมันว่างรู้อัศจรรย์ครอบโลกจักรวาลเลยทีเดียว ไม่มีเราไม่มีตัวเรา ไม่มีเขา ไม่มีเราดีกว่าเขา เขาดีกว่าเรา เราด้อยกว่าเขา เขาด้อยกว่าเรา เราเสมอเขา เขาเสมอเรา เพราะไม่มีอัตตาตัวตนอีกแล้ว แต่ถ้าหากว่าเราใช้มหาสติมหาปัญญา พิจารณาถึงความว่างของโลกจักรวาลนี้ เราจะพอสังเกตได้ว่า จิตของเรายังมีอาการพอสังเกตเห็น เช่นเป็นทุกข์บ้าง เป็นสุขบ้าง ผ่องใสบ้าง เศร้าหมองบ้าง จึงรู้ได้ทันทีว่ายังมีตัวจิตอยู่อีก ที่ยังไม่สูญสลายไป ในความว่างแห่งจักรวาล ถ้าดับจิตได้ก็จะเข้าถึงความว่างเปล่าแห่งจักรวาลทันที หรือเข้าถึงนิพพานทันที จึงเกิดสังโยชน์ตัวที่9คืออุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านในธรรมขึ้น คือหาวิธีดับจิตเพื่อที่จะเข้านิพพาน เพราะเห็นนิพพานแค่ปลายจมูกเท่านั้น สังโยชน์ตัวที่9อุทธัจจะ อุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านในธรรม หาวิธีดับจิตหรือปล่อยวางจิต เมื่อดับจิตได้แล้วก็จะไม่เหลืออะไรอีกเลย ว่างเปล่าครอบโลกจักรวาล ก็คือเข้าสู่นิพพานทันที ช่วงนี้จากประสบการณ์ของคุณตาจะเป็นช่วงที่ทุกข์มาก เหมือนเสี้ยมปลายไขควงแหลมๆทิ่มแทงที่หน้าอกอยู่ตลอดเวลา เพราะหาวิธีที่จะดับจิตให้ได้ จึงรู้ว่าสมถกรรมฐานดับความฟุ้งซ่าน คืออุทธัจจะ วิปัสสนากรรมฐานดับอวิชชา คือดับจิตนั่นเอง นั่งสมาธิภาวนาดูลมหายใจเข้าหายใจออก จิตที่ฟุ้งซ่านเป็นอุทธัจจะอยู่นั้น ก็จะรวมตัวสงบเป็นสมาธินิ่งอยู่รู้รู้อยู่ เป็นสมาธิสัมพุชฌงค์ ให้เราใช้มหาสติมหาปัญญาของเราติดตาม สมาธิสัมพุชฌงค์ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าสมาธิสัมพุชฌงค์นั้น ก็จะเคลื่อนเข้าสู่อุเบกขาสัมพุชฌงค์ โดยเป็นไปของมันเอง เราไม่ได้บังคับบัญชาให้มันเป็นไป พอมันวางอุเบกขาอยู่ จิตก็จะรู้ว่างๆอยู่ ความรู้ว่างนี้เป็นความรู้ว่างของจิต ซึ่งเกิดจากการเจตนากำกับรักษาของเรามาโดยตลอดในการปฏิบัติธรรม จึงมีคำถามผุดขึ้นมาว่า ความว่างเปล่าที่ไม่ได้กำกับรักษา ที่มีอยู่รอบนอกอุเบกขาสัมพุชฌงค์นี้มันคือความว่างเปล่าอะไร ปฏิบัติมาเมื่อใดก็เห็นความว่างเปล่านี้คงที่อยู่ตลอดเวลา มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่มีใครได้บังคับกำกับรักษามันเลย ไม่มีต้นกำเนิดแห่งความว่าง และไม่มีขอบเขตอ้างอิง เงียบนิ่งไปสักพักหนึ่ง ก็มีคำตอบผุดขึ้นมาว่า นี่แหละ คือความว่างเปล่าแห่งนิพพานธาตุ พอคำตอบผุดขึ้นมาเช่นนั้น ความว่างเปล่าแห่งจิต ก็สูญสลายหายไปทันที ความว่างเปล่าแห่งนิพพานธาตุก็เข้ามาแทนที่ครอบโลกจักรวาล รู้ได้ทันทีว่าเราเข้าถึงนิพพานแล้ว ได้กำจัดจิตหรือเราหรือตัวเราซึ่งเป็นสังโยชน์ตัวที่10คืออวิชชาได้สูญสิ้นไป หมดแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ขอให้พวกเราทั้งหลาย ได้พิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงที่คุณตาได้ บรรยายมานี้ ให้เข้าใจให้เป็นปัจจตัง ก็จะ เข้าถึงนิพพานได้ทันทีขออวยพรให้ ทุกคนทุกท่าน จงมีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุธรรมเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ในภพในชาตินี้โดยเร็วไวด้วยเถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เอาละทีนี้